Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถไฟเส้นทางใต้ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ และกลายเป็นหนึ่งในเส้นทางที่มีผู้โดยสารมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Surat Thani Bangkok Express รถไฟที่เชื่อมภาคใต้เข้ากับเมืองหลวงด้วยความเร็ว ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้การเดินทางระยะยาวกลายเป็นประสบการณ์ที่เรียบหรูและผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมกันแบบละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาตั๋วว่าทำไมขบวนนี้ถึงถูกพูดถึงมากขนาดนี้ และเหมาะกับการเดินทางของคุณหรือไม่ครับ เริ่มจากการออกแบบภายนอก สองพันยี่สิบหก Surat Thani Bangkok Express สิ่งแรกที่สะดุดตาคือโทนสีของตัวรถซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากทะเลใต้ของสุราษฎร์ธานี ตัวรถใช้สี Ocean Deep Blue ผสมด้วยแถบสีขาว Pearl Wave ที่ให้ความรู้สึกเหมือนคลื่นทะเล ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูสง่างาม ทันสมัยและให้ความรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ยังไม่ก้าวขึ้นรถ ตัวถังของรถไฟถูกออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ใหม่ Aeroflow Ultra ทำให้ลดแรงต้านอากาศลงได้มากช่วยประหยัดพลังงานและให้เสียงรบกวนน้อยลงระหว่างวิ่ง ด้านหน้าของรถไฟใช้ดีไซน์แบบ Curved Sharp Nose ที่เพรียวลู่ลมและมีไฟหน้า แอล อี ดี Matrix Eye ที่เพิ่มความสว่างได้ดีมากทั้งเส้นทางกลางวันและกลางคืน สามารถช่วยให้วิศวกรผู้ขับรถมองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนขึ้น ส่วนด้านข้างของรถไฟมาพร้อมหน้าต่างแบบ Full Panorama Glass ซึ่งกว้างเต็มพื้นที่ทำให้ผู้โดยสารได้เห็นวิวธรรมชาติแบบเต็มตาตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นสวนยางป่าเขาแม่น้ำ หรือชุมชนต่างๆ ที่รถไฟผ่านโครงสร้างตัวรถใช้โลหะผสม Lightweight Rail Alloy ที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาช่วยให้รถไฟวิ่งได้นุ่มและเสถียรมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยล้อระบบเงียบ Silent Rail Tech ที่ช่วยตัดเสียงเสียดสีเวลาวิ่ง ช่วยให้ผู้โดยสารบนรถรู้สึกสบายขึ้นแม้จะเดินทางเป็นเวลานาน ส่วนไฟท้ายของรถไฟเป็นแบบ Streamline แอล อี ดี Bar ให้แสงสีฟ้าอ่อนสวยงามเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยอีกขั้น เมื่อเข้ามาดูภายในรถไฟ สองพันยี่สิบหก Surat Thani Bangkok Express ความรู้สึกแรกคือความกว้างและความสบาย ห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยโทนสีฟ้าอ่อนผสมครีม ให้กลิ่นอายความสงบคล้ายทะเลใต้เหมือนภายนอก วัสดุที่ใช้เป็นแบบ soft touch ทำให้สัมผัสทุกส่วนรู้สึกพรีเมียมและนุ่มมือ เบาะทุกชั้นถูกปรับปรุงใหม่ให้มีพื้นที่นั่งกว้างขึ้น รองรับสรีระดีขึ้นและเหมาะกับการเดินทางไกลมากกว่าเดิม เบาะในชั้น Standard Comfort Seat ใช้วัสดุผ้าระบายอากาศดีรองรับหลังได้ดี และมีพื้นที่วางขากว้างกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกที่นั่งมีพอร์ตชาร์จ Type C และปลั๊กไฟสำหรับอุปกรณ์ผู้โดยสาร ชั้น Premium Recline Seat จะได้เบาะแบบหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง นั่งนุ่มกว่าเดิมมาก และสามารถปรับเอนได้หลายระดับพร้อมโต๊ะพับส่วนตัวและไฟอ่านหนังสือแบบ Warm L E D ส่วนชั้น First Class คือไฮไลท์ของรถไฟ เส้นทางนี้เบาะหนังแท้แบบ Full Recliner สามารถเอนได้เกือบราบพร้อมระบบนวดหลังอัตโนมัติ และยังมีม่านกั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ผู้โดยสารแต่ละคน สะดวกมากสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนในการเดินทางไกล ระบบไฟด้านในเป็นแบบ Ambient Light ให้แสงนวลและปรับอัตโนมัติตามช่วงเวลา จึงทำให้บรรยากาศภายในสบายตาไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Smart Flow Air ที่กระจายลมเย็นอย่างทั่วถึงลดจุดร้อนและจุดเย็นในโบกี้ได้ดีมาก ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง นอกจากโซนที่นั่งแล้วรถไฟยังมีโซนสกายคาเฟ่ที่ตกแต่งแบบรีสอร์ทริมทะเลให้บริการอาหารใต้เช่นข้าวยำน้ำพริกกะปิกุ้งทอดกระเทียมพร้อมเครื่องดื่มเย็นและกาแฟสด มีโต๊ะให้นั่งพักผ่อนชาร์จอุปกรณ์หรือทำงานระหว่างเดินทางก็ได้ โซนนี้เป็นมุมยอดฮิตของผู้โดยสารเพราะบรรยากาศดีและมองเห็นวิวผ่านหน้าต่างขนาดใหญ่ได้อย่างเต็มตา ในด้านสมรรถนะการวิ่ง สองพันยี่สิบหก Surat Thani Bangkok Express ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด electric rail ที่ช่วยให้ขบวนมีพลังในการเร่งตัวดีขึ้น แต่ประหยัดพลังงานมากขึ้นระดับเสียงขณะวิ่งเงียบขึ้นกว่าเดิมเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์รถไฟสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาพเส้นทางและด้วยเทคโนโลยี Track Balance Control ช่วยให้รถไฟวิ่งได้นิ่งมาก โดยเฉพาะทางยาวๆที่ผ่านภาคใต้ตอนล่างและตอนกลาง ระบบกันสะเทือนเป็นแบบ Ultra Smooth Suspension ที่ออกแบบมาให้ลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้รู้สึกนั่งสบายเหมือนอยู่ในรถยนต์ระดับพรีเมียม ระบบเบรกใช้ Magnetic Rail Brake ช่วยให้การหยุดรถไฟนุ่มไม่มีแรงกระชากและปลอดภัยมากขึ้นระบบความปลอดภัยภายในขบวนมีทั้ง เอ ไอ Rail Vision ที่ใช้กล้องตรวจจับสิ่งกีดขวางก่อนถึงระยะ และระบบ Emergency Auto Stop ที่จะหยุดรถทันทีหากพบความผิดปกติบนราง ภายในขบวนยังมีห้องน้ำแบบใหม่ที่ทำความสะอาดอัตโนมัติ มีพื้นที่กว้างกว่าเดิมและใช้วัสดุกันความชื้นลดกลิ่นอับได้ดีมากพร้อมระบบระบายอากาศ Fresh Air Vent ช่วยให้ภายในดูสะอาดและปลอดภัยมากขึ้น ราคาตั๋วของ Surat Thani Bangkok Express ปี สองพันยี่สิบหก นั้นค่อนข้างคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับบริการที่ได้รับ โดยราคาจะแบ่งตามชั้นที่นั่งดังนี้ ชั้น Standard Comfort ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบถึงหกร้อยห้าสิบ บาท ชั้น Premium Recline อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนชั้น First Class จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพันสี่ร้อย บาท ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและเวลาเดินทาง ถือว่าเป็นราคาที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้และให้ประสบการณ์คุ้มค่ามากสำหรับการเดินทางยาวๆแบบนี้ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Surat Thani Bangkok Express ถือเป็นหนึ่งในรถไฟเส้นทางไกลที่ครบเครื่องที่สุด ทั้งความกว้างความสบายดีไซน์พรีเมียมเทคโนโลยีสมัยใหม่และบริการที่เหมือนกำลังนั่งรีสอร์ทเคลื่อนที่ ทำให้การเดินทางจากภาคใต้สู่กรุงเทพมหานคร ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและผ่อนคลายสุดๆ ถ้าคุณชอบการเดินทางที่ทั้งสบาย ล้ำสมัยและได้ชมวิวธรรมชาติสวยๆ ตลอดเส้นทางไม่ควรพลาดที่จะลองนั่ง Surat Thani Bangkok Express ในปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Auto Verse Pro เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับ